อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านทุกๆคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่ช่องของเฮียบิ๊กครับเพื่อนอ่ะก่อนอื่นเลยเฮียขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะใครที่ยังไม่กดฝากกดให้เฮียด้วยอ่ะมาดูในกลุ่มครับในกลุ่มโอ้โหดูเกมหมู นะก็จะมีการพูดคุยประมาณนี้เพื่อนโอ้ยมาจองก็มา การนิชาก็มี กีเลนก็มาครับเพื่อน แล้วที่สำคัญนี่เลย Lucky Time นะครับเป็นการแจ้งเวลาแจ้งเกมด้วยเอ้ยไม่ใช่แจ้งเวลาสิแจ้งเกมแต่ละช่วงเวลาเพื่อน นะ เกมที่มันมีอัตราการคำนวณเยอะที่สุดอรอบนี้ครับเฮียหมีแจ้งมามีแปะมีหนูมีหมูมีเสา <laughs> มันคล้องกันเหลือเกิน นะแพ็กเมติกก็มีสี่เกมและโจ๊กเกอร์อีกสี่เกมครับเพื่อน นะใครสนใจไปเล่นเกมไหนชอบเกมไหนก็ตามๆไปได้เลยอ่ะเฮียขอไปแปะแล้วกันนะครับใครสนใจนะอยากเข้ากลุ่มคอมเมนต์แรกใต้คลิปเฮียปักหมุดปักลิงก์ไว้แล้วครับกดคลิกไปเลยที่สำคัญไม่แนะนำให้เล่นเลยตามตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอไปดูในเกมดีกว่า Let's go ไป รอบเช้าจัดไปแล้วเพื่อนแต่ไม่ใช่อยู่ในช่วงของ Lucky Time นะไปเล่นตาม เอฟ ซี ครับสิบสองคูณสิบสองแม่งแต่โคตร โคตร โคตร โคตรอะไรไม่รู้ไปดูเอาเอง นะอยู่ในช่องเฮียบิ๊ก วี ไอ พี หนึ่งนะครับฝากไปติดตามด้วยเพื่อน อ่าวันนี้ทุน หนึ่งพัน รอบนี้ทุน หนึ่งพัน เอาแบบปั่นขยับ bet ดีกว่า ไล่ตั้งแต่ bet ต่ำเลยเพื่อน bet สองดูก่อน ปะครับเอาแตกวายด้วย ประทัดดีประทัดดีลูกสิบด้วยโอ้โห สองแดงสวยๆเลย สวยๆเลยแล้วชิงชาบ งามๆเลยเพื่อน ยังมาอีก โอ้โหได้อาจจะได้ลุ้นครับ เจสิบ แม่งไหลดี ซองแดง โอ้นี่แค่เบ็ดสองครับ เริ่มต้นด้วยเบ็ดสองบาทไปก่อน ลูกเอขยับมา ไหลสิบไปด้วย อืม เบ็ดสองเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องครับเพื่อนเอาเรื่อง เอาเรื่องพอตัวเลยเนี่ย โอ้โหดู scatter มีโผล่มาให้เห็นครับสามตัว เอาเห็นเปล่า เห็นหรือเปล่า อือหือ แม่งลุ้นก่อนครับรอบแรก เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีให้ลุ้นอีก มั่นใจเลยเฮียมั่นใจโอ้ยแตกวายด้วยสวยๆ ประทัดไหลไปซองแดงไหลตัวไหลตาม อือหือดูครับ แม่งไหลดีว่ะ แตกวายไป ยังไงต่อ ลูก A ครับ J Q ไหม อือหือ เจ คิว มาเต็มกระดาน ลูก K เปลี่ยนเป็น ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน ซองแดงสวยๆ สวยๆไปเพื่อน ยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับ โอ้โห เค เจ แล้วยังไง อือหือลูก J แม่งยังไหลดีว่ะเบ็ดสอง ขอขยับเบ็ดได้เปล่า เอาเบ็ดสี่บ้าง ลูก J ขยับมา ประทัดไหลไหมประทัดแถวแรกมาไหม ประทัดแถวแรกมาไหมเพื่อน ไม่มา อือหือดูดิ ไม่มีคำนวณทุกไม้ครับอยู่ที่ว่ามากน้อยขนาดไหน สิบ เค โอ้โหไหลโคตรดีเลยอะ โอ้ยดูดิ หรือว่าต้องซื้อแล้ววะ อ่ะเดี๋ยวขอขยับเบ็ดหกบ้างดีกว่าเพื่อน ลองดูครับ เป็นยังไง อือหือสิบคิว โอ้ดูครับคำนวณแม่งไหลอยู่อ่ะ มันไหลมาเรื่อยๆครับ จริงๆปั่นปั่นหลายรอบแล้วนะปั่นไปเยอะแล้วนะ แต่มันก็ยังมีคำนวณไม่เลิกครับดูดิ ถือว่าโอเคอยู่นะแบบนี้นะ เฮียแน่นโอ้เข้าฟรี โอ้โหไม่ทันได้ลุ้นครับไหลเข้าเลย เอายังไงดีเนี่ย อ่า แม่งของฟรีมักตกดำเพื่อน อ่ะซื้อเองแล้วกัน ของฟรีมันชอบตกดำครับ แล้วถ้าซื้ออ่ะ ก็ดำไหม อ้าวเห็นเปล่า เห็นหรือเปล่า มันมันมันตกดำเพื่อน ไอ้เจ๊เคตกดำเหมือนกันเลย เอาซ้ำไป แม่ง โอ้โหตกดำตลอดเลยอะไรเนี่ย ไม่ตกดำบ้างดีไม่ตกดำบ้างดี บ้างดีโอ้โห แม่งแกว่งเลยไปครับ ยังดีที่หมุนผ่าน ไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีก ด้านบนบ้างด้านบน ด้านบน มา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 เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน มาครับมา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 โอ้โห แม่งเสียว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  ไปดี อีกทีอีกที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  โอเคมาครับ โอ้โหกว่าจะหมุนผ่านเพื่อนมาสิบหกคูณสิบหก เบ็ดหก มาลุ้นเลย ปาทัด โอ้ย ไหลหนักๆหน่อยเพื่อน เฮ้ย มึงอย่างเงียบ โอเค อยากให้หมุนเท่าไหร่บ้างนะครับคอมเมนต์เข้ามานะ ช่องนี้ก็ได้หรือช่องไหนก็ได้นะครับคอมเมนต์มาได้ทุกทุกช่องทาง เฮียบิ๊ก วี ไอ พี หนึ่ง สอง สาม จะบอกว่าสี่แล้ว นะคอมเมนต์เข้ามาได้หมดหรือว่าทักมาส่วนตัวก็ได้เพื่อน อยากให้เล่นเกมไหนอยากให้หมุนยังไงนะ ลูกเจคิว โอ้ยกบทองซองแดง นี่แหละที่ต้องการ เออเอาหน่อยดีสองร้อยเจ็ดสิบแปด นั่นกว่าจะมาครับ กว่าจะมาดูครับแต่ว่าได้มาแค่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ยังดีที่มีกำไร ลูกเจสวยๆลูกสิบใสๆไหมไอ้ยะ ไอ้จ้า ไอ้ยะ มาขยับเบ็ดดีกว่าไป เจครับ ลูกเอไหลต่อ ยังไงเพื่อน ยังไงดีครับ ไม่เงียบอีกแล้วครับ เงียบอีกแล้วครับ ครับพี่ดองครับ เงียบจังเลยครับ จะซื้ออีกแล้วนะครับถ้ามันไม่เข้าเนี่ยครับ ซื้อห้าร้อยไปเลยครับพี่น้องครับ มาดูอีกสักรอบครับ free spin เบรกเพื่อน มันชอบมาใกล้ว่ะ ใจคอไม่ค่อยดี มาใกล้ๆแล้วใจคอไม่ค่อยดีเพื่อน พอมาใกล้ๆแล้วใจคอไม่ค่อยดีจริงๆ โอเค จัดไปแบบเดิมเลยครับสิบสองคูณสิบสองดูครับว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า ต้องลุ้นแล้วครับรอบนี้ อ่า ไหลต่อไหม เจ ประทัดชิงชาบ ชิงชาบซองแดง โอ้โห สามร้อยครับสามร้อยเอามาก่อนสามร้อย มีอีกไหมเพื่อน ซองแดงครับมาแล้ว สองร้อยสี่สิบ ไหลไป ไหลไปเพื่อนคิวแถวแรก เท้าช่องแรกมาแล้วแล้วยังไงต่อประทัดประทัดคิวประทัด โอ้โห เอาครับเอาสองร้อยห้าสิบสอง เฮ้ยของจริงว่ะ ของจริงว่ะ โอ้โหดูดิ โอเค โอ้โหสุดท้ายแล้วสุดท้ายรอบสุดท้ายประทัดมาอีกแล้ว อือหือ ของจริงครับสองร้อยสี่สิบบาท เบ็ดเสร็จครับ รวมทั้งหมด ไหลสวยๆเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เฮ้ยของเขาดีจริงๆว่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพื่อน โอ้แปรนอน ไม่นอนมานิดหน่อยครับ นอนมาเบาๆนอนมาเบาๆเพื่อน ลูกเจ อือหือเอาลุ้น scatter ครับ ติดหรือเปล่าได้หรือเปล่า โอ้ช่องมันน้อยเกิน อีกสักรอบไหม เข้าอีกสักรอบไหม อีกสักรอบดีไหม มา ขออีกสักหนึ่งทีดีกว่า ห้าร้อยนี่แหละครับเบสิก รอบนี้เท่าไหร่ดี เอาเฮ้ยทำไมหมุนนาน หมุนนานแปลกๆ หรือว่าจะแดก เอาเท่าไหร่ดีอ่ะสิบสองอีกเหรอขอสิบสี่บ้างได้ปะ สิบสี่บ้างได้ปะ สิบสี่บ้างได้เปล่า เอา ไม่น่าโลภเลยเพื่อน ต้องย้ำแล้วล่ะครับ โอ้งานกลอยเลยทีนี้ งานกลอยเลยแบบนี้ งานกลอยเพื่อนงานกลอย อย่าปล่อยให้เหงาหงอย อายา เอาให้หมด โอ้โหมาดีแล้ว มาดีแล้วเพื่อน มาดีแล้วแท้ๆ อืม <sighs>
<sighs>